ขอโทษลูกค้า
สวัสดีครับวันนี้ผมไลฟ์สดนะครับของร้าน ก็ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับใครไปมาไม่ถูก search Google Map ได้นะครับในไลฟ์แรกเมื่อกี้นี้นะครับก็คือมีปัญหาในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าเริ่มใหม่กันเลยนะครับเพราะว่าผมต้องเอาคลิปไปลง ในช่อง YouTube ด้วยนะครับก็เริ่มกันใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็น สาย touring นะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองพันสิบเจ็ด นะครับสวยดีนะครับรถสวยงามมากๆกุญแจครบสองดอก book service ครบรถประวัติดีนะครับ รถบ้านประมาณ สองสาม มือมั้งครับคันนี้ประมาณ สองสาม มือนะฮะแล้วก็ แต่งมาเต็มเลยทั้งกล่องทั้งชิลนะฮะการล้ม rack ต่างๆนะครับเรื่องของ service นะครับผมจัดการมาให้แล้วนะครับ วานที่ของเหลวกันเลยนะครับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้กรองเปลี่ยนไปแล้วนะครับ น้ำหล่อเย็นนะครับเปลี่ยนเป็นของ Word นะครับ Word นะครับสีน้ำเงินยังดีนะครับ น้ำมันเบรกของเชลดอทสี่นะครับนะฮะแล้วก็ พวกยางนะครับก็เปลี่ยนไปแล้วหน้าหลังใหม่กริปนะครับวิ่งไปถึงสิบโลนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้ากันเลยนะครับลูกค้าตัวนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับโฉมก็คือโฉมล่าสุดนะปัจจุบันที่อยู่ในศูนย์นะฮะแล้วก็เป็นชิวแต่งนะครับ G-Wing นะครับสวยงามนะครับสีแบบมองเห็นได้ง่ายไม่ดำมืดจนเกินไปนะครับ แล้วก็ของพวกบังโคลนอะไรต่างๆก็ไม่มีรองร่องรอยใดๆนะครับมาระบบเบรก เอ บี เอส นะครับของ Nissin นะครับสอง pot นะครับ พร้อม จานที่สวยนะครับไม่ตกร่องใดๆนะครับไม่มีแผลใดๆนะของจานนะครับแสดงว่าลูกค้าขับรถไม่แรงมากนะครับผ้าเบรกเหลือเยอะนะครับ กาบหม้อน้ำมีมาให้แล้วนะครับผมโช้คเป็นไงครับสวยกริบเนียนปริ้งนะฮะ ต้องห้ามมีตามดตาแมวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวซีลโช้ครั่วนะครับ ล้อเดิมสติกเกอร์ติดครบนะครับยางปีสิบ ปีสองพันยี่สิบนะครับสัปดาห์ที่สามสิบยางเป็นกึ่งมัดนะครับ หน้าหลังนะครับผมเปลี่ยนไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน นะครับลูกค้านี่คือราคาส่งนะครับลูกค้าไปซื้อปลีกนะครับโดนอีกนะครับราคาส่งนะครับ เจ็ดพัน เปลี่ยนให้แล้วแล้วก็ rack นะครับ rack เนี่ย สองฝั่งสวยงามไม่มีล้มนะครับ แผงคอบน stopper สวยนะครับ stopper สวยนะฮะ ไม่มีบิดเบี้ยวใดๆนะครับ ต่อมาที่ด้านข้างนะครับด้านข้างรถเนี่ยนะฮะก็ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับตัวถังสีขาวนะครับสวยเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ เครื่องนะครับเครื่องไม่มีการล้มใดๆนะครับเหลี่ยมอยู่ครบนะครับตัวหนังสือ Honda นะครับเครื่องสีเดิมนะครับสีเดิมจะเป็นอย่างนี้จะต่างจากสี ห้าร้อย เอฟ หรือ ห้าร้อย อาร์ ธรรมดานะครับจะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลออกทองนะครับเสื้อจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ตามมดตาแมวนะครับเนี่ยดูได้เลยน้ำมันเครื่องใสปิ๊งนะครับเพิ่งถ่ายไปใหม่นะฮะ หม้อน้ำสวยนะครับ สวิงอาร์มด้านหลังสวยดีนะครับท่อเดิมนะครับ พักเท้าต่างๆนะครับไม่มีล้มใดๆนะครับกล่องนะครับของ กิฟฟี่นะครับกิวี่นะครับของเทียมนะครับของก๊อปนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับก็ ตรงนะครับแต่ใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับก็เก็บของได้ประมาณหนึ่งนะครับ ล็อกต่างๆได้นะครับปกตินะฮะ มีแถบสะท้อนแสงสวยดีนะฮะ ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี นะครับแบบนี้เลยสวยนะครับมีไฟฉุกเฉิน เบรกนะครับติดครบนะฮะทำงานปกติ ท้ายเดิมนะครับกันโคลนได้ดีนะครับผมชอบสำหรับทัวริงต้องเป็นอย่างนี้ดูยางนะฮะโอ้โหสียังอยู่อยู่เลย ไม่ได้วิ่งไปไหนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หกสิบ สิบเจ็ดนะครับขนาดตัวนี้ผมว่ากำลังพอดีถ้าหนึ่งร้อยแปดใหญ่ไปนะครับหนึ่งร้อยหกก็เล็กไปหน่อย ปียี่สิบสัปดาห์ที่สามสิบสี่ปียางหน้าหลังเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันโซ่สเตอร์นะครับเดี๋ยวเยอะเต็มเต็มเลยนะครับ ดี ไอ ดี นะครับ กล่องด้านหลังด้านซ้ายขวาไม่มีถลอกไม่มีล้มใดๆนะครับพักเท้าสวยดีนะครับไม่มีล้มใดๆ แข็งนะครับเครื่องด้านซ้ายนะครับสวยเดิมสีเดิมนะครับ เสื้อนะครับมีร่องรอยของสีที่ร่อนมานะครับเป็นสีเดิมนะครับ เนี่ยนะฮะมันจะร่อนพวกความร้อนของเครื่องนะครับ สะสมนะครับแล้วก็พวกอ่าพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นขี้เกลือนะครับขึ้นก็มีกันบ้างนะครับ โอเคนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวพาดูไมค์ขออนุญาตเปิด นะครับเรือนไมค์นะครับวิ่งปรื๊ดวิ่งมา สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะครับก็ มีทิปให้ดูนะครับทิป A ทิป B นะครับ นะฮะ รีกดค้างไปนะครับอัตราสิ้นเปลืองกิโลต่อลิตรนะครับให้ดูด้วยเวลานะครับไม่ตรงเดี๋ยวผมตับปรับให้น้ำมันเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วต้องดับนะครับไฟเกียร์ว่างนะครับ ไฟสูง ตำแหน่ง อ่า เอช ไอ เอส คือระบบสัญญาณการขโมยนะครับ เอ บี เอส นะครับจะดับก็ต่อเมื่อรถไหลไว้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นนะครับลูกค้าถามว่าอ้าวทำไม เอ บี เอส ค้าง ต้องรอให้รถไหลก่อนนะครับแล้วมันจะดับลงดับลงแสดงว่า เอ บี เอส ทำงานปกติถ้าไม่ดับแสดงว่าเซ็นเซอร์ใดเซ็นเซอร์หนึ่งเสียนะครับไม่ว่าหน้าหรือหลังก็ตามนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ หรือว่าไฟเลี้ยวนั่นเองนะฮะ โอเคก็วิ่งไม่เยอะนะฮะทัวริงคันนี้น่าใช้มากๆนะเดี๋ยวผมพาชมใต้เบาะกุญแจนะครับอีกดอกนึงไม่เคยใช้นะครับ จุนไหน เบาะเดิมโครงแท้นะครับ สีเดิมนะครับชัสซีต่างๆคู่มืออะไรเครื่องมือช่างอยู่ครบกล่องฟิว และก็จะให้ดูนี่แบตเตอรี่นะฮะ ใหม่กริปนะครับเพิ่งเปลี่ยนมา เพราะว่าของเก่าเขาเอาเข้าสู่แล้วเขาเปลี่ยนแบตให้ด้วยหนึ่งลูกนะครับก็ใจดีเหมือนกันนะฮะแล้วผมก็มา service ต่อนะครับ ราคาเงินสดนะครับเดี๋ยวก่อนนะขอปิดบอกก่อน เป็นไงวะเออ มันต้องสอดเข้าตรงนี้ด้วย รุ่นนี้ปิดยากหน่อย อ่ะอยู่ ราคานะครับเงินสดคันนี้ขอเสนออยู่ที่หนึ่งสามสี่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันไป ผิดนะครับราคานี้เบาๆนะครับเงินสดมาคุยกันได้นะครับเรื่องของการโอนเราโอนให้เสร็จสรรพนะครับส่งรถเราส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่อยู่จังหวัดไหนก็ตามนะครับคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องไฟแนนซ์เงินดาวน์เงินผ่อนนะครับคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ สามพันหกร้อย หกสิบสาม บาท สามหกหกสามแน่เหล็กสวยไหม แล้วก็สี่ปีสี่สิบแปดงวดจบนะครับรถเป็นของลูกค้าทันทีนะครับ เรื่องของไฟแนนซ์นะครับลูกค้าออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นทำนาทำไร่ทำสวนต่างๆออกได้หมดนะครับ พนักงานประจำนะครับ สลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนออกได้หมดนะครับ ขายของนะครับทะเบียนค้า statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับออกได้หมดนะครับ อาชีพนอกเหนือจากนี้ทักมานะครับ ผมยินดีปรึกษาให้คำปรึกษาฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะแล้วก็ มีอะไรอีกคันนี้ การันตีนะครับไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้ไม่รถหายไม่ลงไม่ลงเล่มหน้าสิบแปดใดๆทั้งสิ้นรถซื้อผมการันตีเครื่องเดิมนะครับโครงเดิมเลขเดิมฟอนต์เดิมนะครับการันตีเครื่อง ระบบเครื่องนะครับ เครื่องไม่รวนระบบไฟไม่รวนนะครับนานหนึ่งเดือนนะครับเต็มไม่จำกัดระยะทางนะครับโอเควันนี้ก็มากับโปรโมชั่นส่งรถฟรีทั่วประเทศกับไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเราร้านเราไม่มีค่าจัดไฟแนนซ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่มีนะครับไม่มีเก็บเพิ่มใดๆทั้งสิ้นไม่มีค่าอีหยังวะไม่มีนะครับ แล้วก็ หกพันเก้าร้อย นี่คือจบเบ็ดเสร็จจบ ไม่มีค่าใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะครับโอเควันนี้ก็ขอจบไลฟ์สด ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมมีทีเด็ดให้ดูนะครับตัวนี้ไม่เคยเอามาขายนะครับเป็นรถ automatic ที่ รถนอกกระแสนะครับแต่เป็นรถที่ดีมากๆนะครับค่ายยามาฮ่านะครับ